โอเคผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยช่อง Superwinx วันครับผม วันนี้จะไปทำงานก็ละมือมือถ่ายแล้วสอน มีคนไปเห็นแม่เนื้อยันเท้าต่อเจ้า นั่งไอ้หนุ่มขี้คอ นี่มันหลักสูตรใดนะ จะไปกี่ครั้งกี่โมงก็ยังจะเพียนช่างยันมันเพียนสองยามไม่ยอมเลิกลา ถูกความหวั่นไหว ลบเล้าใจให้มาเจอหน้า ภาพที่เห็นกับตา เหมือนมีดกรีดกลางหัวใจ มองเห็นเธอยอดกายกลางไฟหลากสีใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน แลมเล่ามือขวาน้อมมือซ้ายมาของมือผู้ชายเธอไปสอบวัน ใด ขอให้เกียรติดีนะเรา แม่นักศึกษา พี่คงไม่กล้าไปทักสิ้นสุดกัน ความรัก พี่คงพักใจอีกยาว จำไว้ว่าวิไลที่น้องไปเข้า พี่จะบอกใครเขา เข้าเรียนแล้วจะหลายใจ จะจำไว้ว่าวิไลที่น้องไปเข้า สอนหลักสูตรดื่มเหล้า เข้าพักกับควงครูใจ เสียงดีหูวะ เออเจ็บแต่เออ ว่าอากาศได้ว่ามือนี่ สัตว์จักหน่อยดีวะโอ้ยบ่จักมันบ่ต้องจักหน่อยแล้วมันสามสาแล้ว ต้องไปแล้วล่ะจังหวะนี้ นอนไปเลยสิครับ วู้ฮู้อากาศดีดี โอ้ยวันนี้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ